เอาเลย
อเมริกา เอาละในวันนี้เราก็จะทำให้กระโพกนี้ไม่อันตรายนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เอาขี้เกียจออกนะครับผมจะใช้เอาไปแกล้งไอ ไอซ์นะครับผม โอเค ตอนนี้มันยังไม่หมดนะครับผม หมดยังวะ หมดยัง เฮ้ย ยังวะ เอาใหม่ โอเคตอนนี้มันหมดแล้วนะครับผมไป